นนทบุรียูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ
เซนเตอร์แบ็กมีณชนนท์เซนเตอร์แบ็กมีธวัฒน์บุญสร้อยอายุบกันนิช เกมการแข่งขันเริ่มแล้วครับ เจ้าบ้านอีกาทองครับนนทบุรียูไนเต็ดมาในเสื้อสีม่วงกางเกงสีเหลืองนะครับ ส่วนทีมเยือน VIN นะครับเสื้อสีขาวกางเกงสีดำ ดันสูงแล้วครับธวัฒน์บุญสร้อย แปะต่อมาลาฟาต้าสับหลอกแล้วกระชากครับลาฟาต้าได้เปิดตรงนี้จับได้แล้วตีลังกาโอ้โหเบาไปครับ แม่มันฟาดไม่ถนัดครับ นี่กึ่งๆออกแนวกระโดดแบบซันแบ็กมากกว่าครับลูกนี้ วานจางครับ วิ่งมากดเลยครับโอ้โหหายไปไหนไม่รู้ครับ ว่าลูกนี้ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับทิศทางไม่สนใจ ธีรนัยทุ่มคืนหลังมาพีรวิทย์ ดีต่อมาธนพัฒน์ มีอัสรีเนี่ยตามไล่อยู่และอัสรีแย่งมาได้ด้วยครับแม่ความขยันของเขาอัสรีมาดึงหลอกอัสรีแล้วยิงเลยครับโอ้โหเพื่อนรออยู่2คนไม่เปิดโอ้ยเซ่กดตรงนี้เรียบร้อย1-0 VIN เมืองนนท์ครับเจโมยเซ่ครับ เดี๋ยวดูครับเป็นจังหวะความขยันของอัสลีครับแย่งบอลมาได้ยิงไปติดแล้วคืนกลับมาโอยเซ่ครับตรงนี้ ได้เป็นลูกฟรีคิกนะครับ VRN ทดเวลาผ่านมา2นาทีครับเหลืออีก8ครับเล่นสั้นมาที่กานิช เปิดติดอีกแล้วครับแม่ยังดีลาฟาต้ามาช่วยลาฟาต้ายิงตรงนี้แล้วปัดไม่ได้ปลายมือเลยครับโอ้โห ธนพัฒน์นิรันดรครับผู้รักษาประตูของนนทบุรีช่วยให้ทีมไม่เสียลูกที่2นี่ครับเดี๋ยวดูจังหวะภาพช้าครับ ระยะประมาณ25หลากดเปรี้ยงตรงนี้ครับมายังล้มตัวปัดทันนะเป็นของ VRN เปิดมาติดแล้วเป็นบอลทุ่มครับ บุรศิลป์เป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไปเลยนะครับ นนทบุรียูไนเต็ดครับตามหลัง VIN เมืองนนท์ FC อยู่0-1ครับ บอลทุ่มมาครับ VIN ดึงจังหวะหลบสวยราฟาต้าลองยิงตรงนี้หลุดกรอบออกไปครับฟ้องจะเอาลูกเตะมุมผู้ตัดสินให้ด้วยครับ ออกมาพานุรัตน์อีกครั้งหนึ่ง ขยับหลอกหนึ่งทีไหลตามช่องฟูชิมิแล้วยิงเลยบอลฉลับแล้วไปเข้าประตูไปครับ ตีเสมอได้สำเร็จครับนนทบุรียูไนเต็ดครับทาคุยะฟูชิมิครับ โอ้โหยิงเข้าไปครับ ผู้รักษาประตูปัดไม่ดี ดูดิครับไหลตามช่องมาที่ทาคุยะฟูชิมิ ยิงตามน้ำเลยผู้รักษาประตูปัดไม่ออกครับบอล ปริ้นและทะลักเข้าประตูไปครับ ตีเสมอได้สำเร็จนะครับ ฟูชิมิเล่นกับพลทกรไหลตามช่องขึ้นมาที่คามิน คามินจี้ใส่แล้วครับคามินได้เปิดย้อนมาหน้ากรอบเขตโทษฟูชิมิเลือกยิงตรงนี้ทุบออกมาได้ครับ ยังเป็นของนนทบุรีพลทกรได้โยนเข้ามาใหม่ บอล เล่นไม่ได้มีจังหวะเบียดกันเป็นของลาฟาต้าเคลียร์ทิ้งเลยครับ ลาฟาต้าชิงเข้ามากลับมาที่ลาฟาต้า ลาฟาต้ามีตัวประกบอยู่แต่ว่าโยกหลอกครับลาฟาต้าได้เปิดโค้งโค้งเน่งๆแล้วชนโคนเสาโอ้ยไม่มีตัวซ้ำด้วยแม่ VRN ยังไม่ได้ลูกที่2แล้วตรงนี้ไปเสียฟาวล์ครับลูกเปิดของลาฟาต้าครับบอลมันโค้งมาที่เสา2หมูหมัดอิรุวันนี่หม่งเน้นๆเลยครับชนโคนเสาแล้วตัวซ้ำไม่มีครับ เปลี่ยน2คน ครับเปิดตรงนี้แม่ตรงผู้รักษาประตู ณชนนท์เปิดมา ครับแตะหลบมาสวยวานจางไหลออกมาชนะสอนควบมาชนะสอนไม่ทันโอ้โห เพิ่งลงสนามมาครับตัวสำรองแต่ว่าแม่สปีดไม่มี แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ นนทบุรียูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับ VIN เมืองนนท์ FC 1-1 ครับ